สามีภรรยานะคู่หนึ่ง แต่ละวันแต่ละวันเนี่ย เขาต้องใส่บาตร โยมนึกภาพออกไหม เขาต้องใส่บาตร ญาติพี่น้องอาตมาหลายคนเนี่ยคิดมากไป พระนี้พระแท้พระนี้พระไม่เคร่ง ตัวเองเนี่ย เอาอคติเอาข้อมูลเอาความคิดไปแยกแยะไปแยกพระเข้าใจไหมโอ้พระองค์นี้คงไม่เคร่งไม่ใส่ พระองค์นี้ต้องทำบุญเยอะๆทำอย่างนี้ได้บุญน้อยมากเพราะจิตไม่ทิ้ง ไม่จาคะไม่สละ ยังมีแบ่งเขาแบ่งเราพุทธเจ้าบอกว่าการทำทานนั้นเปรียบเหมือนกับคว่ำหม้อน้ำนึกภาพออกไหม น้ำมันจะไหลไปไหนก็หน้าที่ของน้ำสิ่งที่เราให้ไปแล้วนี่จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้หนึ่งผู้ใดก็ขอให้เป็นไปเถิดโดยไม่จำกัด ว่ามดต้องได้กินนะต้นไม้ต้องได้กิน ข้าบดีสามีภรรยาคู่นี้ ใส่บาตรทุกวัน มีอยู่วันหนึ่ง เขาไปทำงาน ทั้งสองคนนะไปทำงานอาจจะเป็นพิเศษหรืองานที่หนักขึ้น ปรากฏว่าวันนั้นนอนตื่นสาย ญาติพี่น้องพระไม่คอยหรอกใช่ไหมแล้วพระไม่เคาะประตูบ้านเรียกไม่กดกริ่งเรียกเด็ดขาด นอกจากว่าโยมจะบอกท่านไว้นะท่านถ้ามาแล้วถ้าโยมไม่อยู่ก็กดกริ่งเรียกก็แล้วกันอันนี้ก็คือเราอนุญาตภาวนา เมื่อนอนตื่นสายเนี่ยปรากฏว่าพระเดินมาที่ประตูบ้าน ไม่เห็นอุบาสกไม่เห็นข้าบดีสองท่านสามีภรรยาถ้าพระก็เดินไปที่อื่น พอสามีภรรยาคู่นี้ตื่นขึ้นมา ก็รู้แล้วว่าวันนี้ตื่นสายเป็นพิเศษเขารีบวิ่งออกไป จะไปเปิดประตูบ้านดูก็ปรากฏว่าพระไปแล้ว จะนิมนต์กลับก็ไม่ทันแล้วไปไกลแล้ว คำที่เขาอุทานขึ้นมาเนี่ยขออนุญาตใช้ภาษา อาจจะไม่เพราะ ชิบหายแล้วละกูอะไรอย่างนี้นะวันนี้ไม่ได้ทำบุญแล้วอะไรอย่างนี้นะ เรารู้สึกอย่างนั้นไหมวันไหนที่เราไม่ได้ทำบุญตายแล้ว พวกเราอ่ะโชคดีแล้วไปก็ดีวันนี้จะได้เอาไว้กินเอง มันคนละจิตใจ แต่ของท่านเนี่ยโอ้โหตายแล้ววันนี้ไม่ได้ใส่บาตรพระ และทีนี้สองสามีภรรยานี่ก็ มาแสดงความคิดเห็นกัน เธอทำยังไงเราถึงจะได้ใส่บาตรทุกวันไม่ขาดเหมือนวันนี้ แล้วพ่อคิดยังไง สามีบอกว่าเอางี้แล้วกันเราไปจ้างคนเฝ้าประตูไว้คนหนึ่งเลยไม่ต้องให้เขาทำงานอะไรให้มีหน้าที่อย่างเดียวเปิดประตูต้อนรับพระนิมนต์พระไว้แล้วก็เรียกเราลงมาใส่บาตรเอาแค่เนี้ยให้มันเลยเดือนละ 30,000 40,000 เอาจนพอใจ ก็ไปได้ผู้ชายคนหนึ่งมาผู้ชายคนนี้ก็ไม่มีงานอะไรทำนะ ไม่มีงานอะไรทำ ก็มีหน้าที่อย่างเดียวคือมาเปิดประตูแล้วก็นิมนต์พระคุณเจ้า เจ้านายของกระผมยังกำลังจัดสำรับเดี๋ยวสักพักนิมนต์คอยแล้วก็วิ่งไปบอกนายนายพระมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ นานๆเข้าบางทีก็ช้าบ้างเร็วบ้างตามธรรมชาติ วันไหนที่นายช้า ด้วยความที่เป็นหน้าที่ของตัวเองก็เลยหาวิธีคุยกับพระพระคุณเจ้าฉันอาหารดีไหมเป็นหวัดเป็นไข้ไหม อยู่วัดกันกี่องค์อะไรนี่ก็คือหาวิธีพูดไงดีกว่านั่งมองหน้ากันเฉยๆ แต่ท่านทั้งหลายเชื่อไหมว่าคำพูดอย่างนี้เขาเรียกว่าปิยวาจา เป็นคำพูดที่ทำให้เกิดบุญเกิดวาสนาเกิดกุศล วันพวกขึ้นมาอีกถ้าองค์เดิมมาก็ถามเรื่องใหม่แต่ถ้าองค์ใหม่มาก็ถามเรื่องเดิม ทำทุกวันจนกลายเป็นปกติทีนี้ไปพูดกับพระพูดไม่ดีไม่ได้ใช่ไหมล่ะหนึ่งตัวเองเป็นลูกจ้างเขา เดี๋ยวพูดไม่ดีเดี๋ยวนายไล่ออกถ้าเกิดว่าพระองค์ใดไปฟ้องนาย เดี๋ยวว่าลำบาก พูดดีจนเป็นนิสัย ตั้งแต่พอนานๆเข้ากลับกลายเป็นว่าคนเราเนี่ยนะพอพูดดีตลอดเนี่ยคำพูดที่ไม่ดีมันจะไม่หลุดเลย จะต่างกับคนที่พูดไม่ดีตลอดมันหาคำดีไม่เจอ ท่านไปสังเกตเวลาเขาอภิปรายสภาผู้แทนราษฎรไหม ไม่รู้เป็นอะไรพอขึ้นไมค์ปั๊บออกมาเลยลายตัวนั้นน่ะไม่รู้ลายอะไร ท่านเห็นคนกินเหล้าไหมพอดื่มเหล้าไปปั๊บเนี่ยมันจะเปลี่ยนอาการคนเลยเช่นกัน เมื่อพูดดีๆพูดดีๆพูดนานๆเป็นปิยวาจาเป็นสัมมาวาจา นี่คือการเดินมรรคโดยตรงเลย บางคนนะท่านไปนั่งสมาธิ7 วัน 8 วันกลับมาด่าเก่งกว่าเดิม คุณทำอะไร คุณไปทำอะไรมาคุณไปได้วิธีพูดที่เด็ดขาดกว่าเดิมเหรอ คุณไปได้คำพูดที่ยอดเยี่ยมพูดทีเดียวสามีจุกเลยเหรอ อาตมางงหมดเลยทุกวันเนี้ยเวลาเขาไปทำสมาธิกันเวลากลับมา บิณฑบาตวัดของอาตมาบิณฑบาตทุกวันนะไม่บินไม่มีสิทธิ์ได้ฉันข้าวนะ พอบินปั๊บ ถามบางทีมีลูกใส่พ่อกับแม่ไปไหนลูก เอาไปเข้าคอร์สหลวงพ่อ กี่วันน่ะ7 วันโอ้อนุโมทนา เราก็บิณฑบาต พอมาแล้วก็ได้ยินเสียงบ่นกันเหมือนเดิมเนี่ย บางทีไปนั่งสมาธิเนี่ย การไปทำอย่างนั้น มันต้องดูเจตนาแล้วก็หลังนั้นด้วยนะท่านเพราะบางคนเนี่ยไปนั่งสมาธิจิตสงบได้วิธีการค้าที่เอารัดเอาเปรียบลูกค้าดีกว่าเดิม โดยเฉพาะพวกขายอะไร direct sale อ่ะ มันเข้าใจจิตวิทยามันบอกว่าอ๋อแผ่เมตตาก่อนคนที่จะซื้อของปรากฏว่าไปนั่งสมาธิแล้วมันก็ไปได้เงินมาเยอะเลย พลังชา พึงประพฤติธรรมให้สุจริตท่านเคยได้ยินคำนี้ไหม พระพุทธเจ้าบอกเลยนะธัมมัญจเรสุจริตัง พึงประพฤติธรรมให้สุจริตอย่าเอาธรรมะไปประพฤติในการ ทุจริต ใช้พลังจิตที่เหนือกว่าเนี่ยไปขู่เขา ไปข่มเขาไปให้เขาชอบตัวเอง เนี่ยพวกนั่งสมาธิโดยส่วนมากวันนี้ตกนรกกันเยอะ เพราะว่าจิตเจตนาเนี่ยมันไม่ใช่เป็นการสละ ทำจิตให้บริสุทธิ์พวกท่านเข้าใจไหมละชั่วทำดีและทำจิตให้บริสุทธิ์ พระพุทธเจ้าไม่ได้บอกสมัยว่าทำจิตแล้วจงใช้พลังจิตเนี่ย ไปข่มเหงคนอื่น ทางตรงทางอ้อม แต่ก็มีนะ พระบวชใหม่เนี่ยเอามาถามว่าเฮ้ยทำไมนั่งสมาธินิ่งจัง7 วันเราถามเอ๊ะทำไมหน้าใสกว่าเดิมไปทำอะไรมา ท่านบอกว่าผมนั่งสมาธิให้หน้าใสคิดดู ไปนั่งยังไงให้หน้าใสผมบวชมาขนาดนี้อยู่กับท่านอาจารย์ใหญ่ตลอดผมยังไม่ได้ทำให้หน้าใสเลย ท่านเนี่ย วิทยายศก้าวหน้าลงที่เหลือเกินนะอะไรเนี่ย บอกว่าเวลาเขาทำสมาธิเขาจะเอาจิตมาจับอยู่ตรงแก้มเขา ตรงหน้าผากเขาเรียกว่าโง่เฮงรู้จักไหมไอ้5 ส่วนที่มันมีแสงเนี่ย เขาบอกว่าพระองค์นี้โง่เฮงดีจริงๆแต่เราก็ไม่ว่ากันนะถือว่าเป็นเครื่องเล่นอย่าหลงก็แล้วกัน คนที่เล่นอย่างนี้มีเยอะมาก และสนุกด้วย สนุกมากกว่าหนูๆไปเล่นเกม เล่นเกมยังตาแดงตาดำเฉยๆแต่ถ้าเป็นเข้าสมาธิเล่นนี่แต่ถ้าหลงก็หลงอันตรายต้องมีครูบาอาจารย์คือกัลยาณมิตรที่ยอดเยี่ยม เอ๊ะแต่มาออกนอกเรื่องไปยาว พอโยมท่านเนี้ยคุยกับพระอย่างนี้อยู่ตลอด เอาละ วัดปฏิบัติส่วนตัวเขาเป็นอย่างนี้ตลอดนะท่านเรามาตัดสินกันตอนตายดีกว่าเอายังไง พระอรหันต์องค์หนึ่ง เก่งมากๆคือพระมหาโมคคัลลานะ ท่านก็ไปเห็นเทพบุตรใหม่องค์หนึ่ง หน้าตาหล่อเล้าสว่างไสวเลยแหละ อยู่ชั้นดาวดึงส์ พุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นสักขีพยานนะสวรรค์มีจริงๆนรกมีจริงๆคนเราตายแล้วต้องเกิดจริงๆ ที่นั่งอยู่นี่อย่าทำเก่งไป มัวประมาทไปเจอกันกับยมบาลยมบาลถามว่าท่านจะตอบไม่ได้เคยไปฟังธรรมะท่านอาจารย์สนองไหมเดี๋ยวจะตอบไม่ถูก อาจารย์สนองสอนพวกท่านว่าไง พระมหาโมคคัลลานะขึ้นไปแล้วไปเจอเทพบุตรองค์ใหม่ก็ถามว่าเอ้า นี่ท่านเพิ่งมาอุบัติเหรอ คือเทพเนี่ยเวลาเขาอุบัติเขาเรียก เป็นสภาวะโอปปาติกะก็คือโตมาเลยสมบูรณ์อยู่อย่างนั้น เวลาตายก็ไม่ต้องมีซากศพให้เก็บเข้าใจไหม เหมือนกับเราเคยเห็นลูกเห็บที่มันตกมาในดินไหมพอตกมาปั๊บมันจะละลายไปเลยอย่างนั้นแหละลักษณะของเทพเดี๋ยวท่านอาจารย์จะบรรยายได้ดีกว่า ได้สูงกว่าอาตมา ทีนี้เมื่อท่านเห็น ท่านก็ถามว่า ตอนเป็นมนุษย์เนี่ยไปทำบุญอะไรมาถึงได้เกิดเป็นเทพอย่างนี้เลยนี่นะ บอกว่าข้าแต่ พระคุณเจ้า กับผมเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเราเป็นลูกจ้างเขามีหน้าที่เปิดประตูต้อนรับพระมาบิณฑบาต แล้วก็พูดจาดีๆ เงินก็ไม่มีเป็นของตัวเองบ้านก็ไม่มีเป็นของตัวเองเพียงแต่ทำหน้าที่เปิดประตูต้อนรับพระ แต่ทำด้วยจิตใจที่ดีงาม พวกเราทุกคนเกิดเป็นมนุษย์นะมีคุณสมบัติที่จะบรรลุธรรมเท่ากันทุกคน แม้ว่าคนคนนั้นเกิดมามีบารมีที่ยิ่งใหญ่แต่ถ้าไม่บำเพ็ญนะก็ไม่บรรลุ